ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็สัปดาห์ที่ 4 แล้วนะ วันนี้จะชี้แจงการทำกิจกรรมที่ผ่านมานะครับที่เราทำไปแล้วนะครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะทดสอบครับเก็บคะแนน 20 คะแนนนะครับ นะครับ จะให้ดู กิจกรรมที่ผ่านมานะครับกิจกรรมที่2นะครับว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับในการ ทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอก่อน ใช้เวลาสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวครูจะไปประชุม นี่คือกิจกรรมที่2นะครับ ครูได้ตรวจ ไปบางข้อนะครับยังตรวจไม่หมดนะครับ อย่างจันทวันอย่างเงี้ยนะครับ ได้3นะครับซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับณัฐวุฒิได้8ในบางข้อ นิรัตน์ได้3ปิยดานี่ก็ได้3ทบทวนนะครับทบทวนนิดหนึ่ง ในเรื่องของ การจำแนกนะครับ ครูถามว่าเป็นใบเลี้ยงคู่หรือใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ มันดูได้อยู่ ที่ใบนะครับและก็ที่ดอกนะครับวิธีการดูมีอยู่2แบบ ถ้าใบขนานนะครับใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับถ้าเป็นร่างแหก็ใบเลี้ยงคู่นะครับซึ่งมันจะสัมพันธ์กับดอกนะครับ ถ้าเป็นดอกนะถ้ามันเป็น3ดอกนะครับหรือเป็น6ดอกนะก็จะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ถ้าเป็น4ดอก5ดอกหรือทวีคูณนะครับเช่นเป็น8เป็น10นะครับเนี่ยก็จะเป็นใบ เลี้ยงคู่นะซึ่ง ดูไม่น่าจะยากนะครับ อย่างเงี้ย นะครับใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะครับ บางคนอาจจะนับได้3นะครับจริงๆแล้วมันก็นับได้5นะครับ ก็เป็นใบเลี้ยงคู่ ไอ้นี่1 2 3 4นะครับก็จะเป็นใบเลี้ยง คู่ครับ อานัดสมัคร นักเรียนใหม่ลาไปฉีดวัคซีนโอเคนะครับ ไอ้นี่ อาจจะไม่ดูดอกก็ได้ครับดูที่ก้านใบนะครับก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะไอ้นี่ ดอกไม่ชัดนะครับแต่ใบชัดก็เป็นใบเลี้ยงคู่นะครับ ไอ้นี่ เป็นใบเลี้ยงคู่นะครับดูที่ใบก็ได้นะครับ ไอ้นี่ดูที่ใบก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ไอ้นี่ไม่มีดอกครับข้าวนะครับ แต่ว่าใบมันเป็นแนวขนานกันก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ไอ้นี่ดูที่ก้านใบนะครับดอกนับไม่ได้นะครับก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ไอ้นี่ก้านใบชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ใบเลี้ยงเดี่ยวครับง่ายๆแค่นี้ครับไม่น่าที่จะทำผิดกันนะครับ นะ พอเดี๋ยวกูตรวจคะแนนครบแล้วปุ๊บเดี๋ยวก็ ให้เราได้ทำใหม่อีกครั้งนะครับแก้ตัวนะครับเพราะว่าคะแนนมันไม่ถึงครึ่งนะครับ มีคนที่ทำได้คะแนนเยอะอยู่ ครับมีไม่กี่คนนะครับ มี ไม่กี่คนเองนะเดี๋ยวกูจะส่งไปทางอีเมลนะครับนะครับนี่คือ คะแนนที่ผ่านมานะครับกิจกรรมที่2นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับ ครูจะ ให้นักเรียนทำข้อสอบนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาแล้ว นะครับเดี๋ยวจะแจ้งลิงก์นะครับในการทำข้อสอบนะแบบทดสอบอยู่ตรงนี้ นักเรียนอาจจะเข้ามาที่ เว็บไซต์ ก็ได้ครับเดี๋ยวกูจะแจ้งเว็บไซต์ให้ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้แบบทดสอบ ก็ มันคลิกลิงก์ไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครูยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ ครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับแบบทดสอบ แบบทดสอบ ตอนนี้ครับ ในการที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบนะครับนักเรียนเข้าผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์ นะเข้ามาตรงนี้ มาที่หน้าโฮมก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกม.4 นะครับ แล้วก็ แบบทดสอบนะตัวนี้ กิจกรรมที่3ที่2ก็ไปทำนะครับใครที่ยังไม่ทำนะครับ ตอนนี้ ครับก็เปิดให้ทำแล้วนะครับ 10 โมงตรงนะ10 โมงตรงนะครับครูจะปิดนะครับปิดระบบนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ให้เข้าไปทำได้เลยนะครับ ใครเข้าไปแล้วมีปัญหาอะไรก็เปิดไมค์นะครับ แล้วก็ สอบถาม นะตอนนี้เลย นะครับ เดี๋ยวครูจะไปประชุมนะครับเดี๋ยวครูจะปิดระบบ 10 โมงตรงนะ มีปัญหาจะสอบถามไหมครับ ลงมือเลยครับลงมือเลยครับลงมือเลย
ไม่มีครับ
ใครมีปัญหาอะไรก็เปิดไมค์นะครับ เดี๋ยวถาม
ครูครับผมขอออกจากในนี้ก่อนได้ไหมอะของผมมันเด้งออกครับ
มันเด้งออกเธอก็ คลิกไปเลยเดี๋ยวครูเช็คชื่อก่อนนะแป๊บเดียวอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน
ครับครับ
โอเค เช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามนักเรียนม.4 ม.4 โอเคนะครับเดี๋ยว นักเรียนเมื่อเข้าลิงก์ได้แล้วก็ทำไปนะเดี๋ยวครู บันทึกคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครถ้าเกิดไม่สะดวกหน้าจอมันเด้งก็ออกจากระบบได้นะครับตอนนี้ครูเช็คชื่อให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็
ครูคะขออนุญาตค่ะ
ว่า
กิจกรรมที่สามคนที่ไม่คะแนนไม่ถึงต้องทำใหม่เลยไหมคะ
ทำใหม่เลยนะครับเพราะครูเปิดระบบไว้แล้วนะสามารถจะทำซ้ำได้เลย นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ นะครูปิดระบบก่อนนะครับนักเรียนก็ทำไปอิสระนะหมายถึงว่าครู ยุติการบันทึกคลิปไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำต่อไปนะ10 โมงตรงนะครูจะปิดระบบนะครับเดี๋ยวครูจะไปประชุมครับโอเคครับสวัสดีครับ